สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเบนซ์จะพามาดูที่ดินแปลงสวยวิวภูเขาแปลงที่ดินเนี่ยสูงไม่ต้องถมด้วยนะครับ การเดินทางสะดวกอยู่ในเขตชุมชนสามารถเข้าออกได้ถึง สาม เส้นทางเลยนะครับ เข้าจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในตำบลชอนสารเดช อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี ขนาดแปลงที่ดินนะครับมีขนาดเนื้อที่ สามสิบแปด ไร่ สาม งาน ยี่สิบ ตารางวา ราคายกแปลงเพียง ห้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ หากคิดเฉลี่ยออกมาเนี่ยตกเพียงไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยครับที่ดินราคาหลักแสนแสนต้นๆเนี่ยในตำบลชอนสารเดชและได้วิวเขาแบบนี้นะครับ อยู่ในเขตชุมชนไฟฟ้าประปามีพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะครับลักษณะรูปแปลงที่ดินนะครับที่มีขนาดเนื้อที่ สามสิบแปด ไร่ สาม งาน ยี่สิบ ตารางวา ที่ดินแปลงนี้ราคายกแปลงเพียง ห้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ด้านหน้ากว้างติดถนนยาวถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก เมตรเลยนะครับ ที่ดินสวยอยู่ในเขตชุมชนได้วิวขุนเขาแบบนี้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยราคาหลักแสนต้นๆเท่านั้น ต้องบอกเลยครับว่าที่ดินแปลงนี้การเดินทางสะดวกอยู่ในแหล่งชุมชนใกล้สี่แยกและสามารถเดินทางไปที่ตัวอำเภอต่างๆในจังหวัดลพบุรีได้อย่างสะดวกเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเข้าจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งถนนหลักถนนพหลโยธินของเรานะครับ ระยะทางเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอชอนสารเดชเพียง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ปั๊มน้ำมันปตทเซเว่นอเมซอนมินิบิ๊กซีเพียง ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นห่างจากโรงพยาบาลหนองม่วงเพียง ห้า กิโลเมตร สี่แยกหนองม่วง หก กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอหนองม่วงเพียง แปด กิโลเมตรนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอโคกสำโรง โรงพยาบาลโคกสำโรง สถานที่ราชการต่างๆ เทสโก้โลตัส ระยะทางเพียง สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากช่องเขาขาด ยี่สิบสอง กิโลเมตร แล้วก็หากเราเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็ระยะทางเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับไปครับ เดี๋ยวเบนซ์พาไปชมบรรยากาศภาพหน้าแปลงที่ดินของเรากันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับเบนยังอยู่ในจังหวัดลพบุรีครับ ตอนนี้อยู่ในตำบลชอนสารเดชครับอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีครับ จะพามาดูที่ดินริมเขานะครับ เนื้อที่นะครับในแปลงทั้งหมด สามสิบแปด ไร่ สาม งาน ยี่สิบ ตารางวา ขายราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ ยกแปลงเพียง ห้า ล้านบาทเท่านั้นครับ ห่างจากกรุงเทพรังสิตนครนายกเนี่ยเออโทษครับ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรแค่นั้นเองครับ การเดินทางสะดวกนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ติดถนนสาธารณะนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก เมตรครับ แล้วก็ด้านลึกยาวเข้าไปเนี่ย สี่ร้อยสิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีรัศมีเขานะครับ ติดภูเขาด้วย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแผ่นกล้องให้ดู แล้วก็ขึ้นภาพโดรนให้ดูนะครับผม โซนนี้นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับที่เราเห็นนะครับ จะเป็นในส่วนของโซน ที่ดินครับแนวเขานะครับ แล้วก็จะมีถนนริมเขาเนี่ยนะครับ ขั้นกลางระหว่างแปลงที่ดินครับ ที่ดินเป็นที่ดินนะครับ แปลงที่ดินนะครับเป็นลักษณะเนินสูงนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าเท่าถนนเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่าถนนนะครับ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านครับ ระบบไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ ไฟไม่ต้องกลัวเลยนะมีหม้อแปลงอยู่บริเวณข้างแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้ไฟไม่ตกนะครับ สามารถทำบ้านพักตากอากาศได้ครับ เหมาะครับสำหรับคนที่ชอบที่ดินริมเขานะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เข้าได้หลาย เข้าได้หลายเส้นทางมากๆครับ ทางเข้าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเข้าได้ประมาณสามเส้นทางเลยนะครับผม ฝั่งตรงข้ามครับที่ไกลๆตรงนู้นครับที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเขาวงพระจันทร์นะครับ ตรงนั้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเห็นถึงไหมฮะ ครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเขาวงพระจันทร์นั่นเองนะฮะ ที่ดินสวยครับ ริมเขาครับ ลมแรงมากๆเลยนะฮะ สำหรับสายคนที่ชอบแบบว่าที่ดินริมเขาที่ดินเนินนะครับผมถ้าเกิดเราเข้ามาจากโซนในหมู่บ้านเนี่ยที่ดินแปลงนี้อยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างส่วนตัวนะครับผม แล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิวเขานะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ สามสิบแปด ไร่ สามงาน ยี่สิบ ตารางวาครับ ราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ราคายกแปลงอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะครับ มีที่รัศมีเขาเป็นหัวไร่ปลายนาด้วยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนินเขาเช่นเดียวกันนะครับ แปลงที่ดินของเราครับก็จะอิงกับเขาลูกนี้นะครับ เนี่ยครับทั้งลูกเลยนะฮะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบนะครับทำบ้านพักตากอากาศริมเขาเห็นวิวเขาตรงนี้นะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ หากท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับลมค่อนข้างแรงเลยนะเป็นช่วงล่องเขาพอดีนะครับตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเงียบสงบครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับในช่วงฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะครับฤดูร้อนเนี่ยอาจจะต้องลงต้นไม้เพิ่มนิดนึงนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับบนเนื้อที่ สามสิบแปด ไร่ สาม งาน ยี่สิบ ตารางวา ราคายกแปลงเพียง ห้า ล้านบาทเท่านั้น หากเฉลี่ยออกมานะครับตกไร่ละ แสนสามหมื่น บาท ราคาหลักแสนแสนต้นๆ หายากมากๆเลยนะครับสำหรับที่ดินวิวภูเขาแบบนี้ อยู่ในเขตชุมชนไฟฟ้าประปามีพร้อมหน้าแปลงที่ดินแล้วด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาหลักแสนต้นๆ แต่ได้วิวภูเขาที่ดินไม่ต้องถมด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมกันจนจบคลิปครับ ฝากกดคอมเมนต์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ว่าจะพาไปชมที่ดินแปลงสวยแปลงไหนกันต่อครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ